ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับหนึ่งในวิธีการที่จะทำให้เราเจริญเติบโตในหน้าที่การงานของเราได้นะครับ นั่นก็คือการสร้างมูลค่าเพิ่ม ในงานของเราเอง วิธีการสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับแต่ใน EP นี้ผมอยากจะยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างที่คุณผู้ฟังผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านสามารถทำได้ครับไม่ว่าคุณผู้ฟังจะอยู่ในงานตำแหน่งไหนนะครับจะเป็นระดับปฏิบัติการหรือเป็นระดับผู้บริหารหรือแม้แต่เป็นเจ้าของกิจการก็ตาม การเพิ่มมูลค่าเข้าไปในตัวงานของเราครับจะช่วยทำให้เราเนี่ยเจริญเติบโตขึ้น ถ้าทำกิจการของตัวเองกิจการก็จะขยายใหญ่โตมากขึ้น ซึ่งแน่นอนก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับส่วนจะเป็นความสำเร็จแล้วมันทำให้เรามีความสุขหรือเปล่าอันนี้ผมคิดว่าคงเป็นเรื่องของ ปัจเจกบุคคลแล้วนะครับแต่ละท่านก็คงจะ ให้ค่ากับความสำเร็จแตกต่างกันไปแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า แน่นอนคนเราการที่ขยับใกล้ความสำเร็จมากขึ้นไปทีละนิดทีละนิดเนี่ย มันก็ช่วยทำให้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยสะท้อนคุณค่าอะไรบางอย่างออกมาได้ ทีนี้มาดูครับว่า วิธีการสร้างมูลค่าเพิ่มในงานของเรามีอะไรบ้างข้อที่1ครับส่งงานเร็วครับ แน่นอนคุณผู้ฟังก็อาจจะบอกโอ้ยไอ้ส่งงานเร็วเนี่ยแทบจะลำบากมากเลยทุกวันนี้เพราะว่าได้เวลาในการทำงานมาเนี่ยน้อยกว่าที่ เรียกว่ามันควรจะเป็นงานต้องใช้เวลา5วันถูกบอกว่า3วันต้องส่งแล้วแบบนี้เป็นต้น วิธีนี้ครับผมว่ามันแก้ได้ด้วยวิธีการที่ว่า1เราเองเนี่ยต้องตามติดสถานการณ์ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตลาดอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าคุณผู้ฟังทำงานเป็นพนักงานนะครับบางทีไอ้การที่เราโฟกัสอยู่กับเฉพาะหน้าที่การงานตัวเองแล้วเราไม่ได้สังเกตว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนเข้าประชุมกันเราก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างเข้าไปแล้วก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างสิ่งเหล่านี้ครับมันอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะคาดการณ์ถึงสิ่งที่มันจะเกิดล่วงหน้าได้เมื่อคาดการณ์สิ่งที่เกิดล่วงหน้าไม่ได้เราก็จะไม่เคยเตรียมตัวของตัวเองเอาไว้เลยครับ ทีนี้พอไม่เคยเตรียมตัวเอาไว้ครับเมื่อได้รับการแอสไซน์งานอะไรบางอย่างมาเราถึงทำงานไม่ทันนั่นแหละครับ อันนี้ผมต้องขอ remark ต้องขอ ดอกจันเอาไว้ก่อนนะครับคงไม่นับว่าเวลาที่คุณผู้ฟังมีทีมงานน้อยๆแล้วงานมันถล่มเข้ามานะครับผมเข้าใจว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยไอการที่จะส่งงานให้มันเร็วกว่าปกติ คงไม่ใช่ทำได้ทุกๆโปรเจกต์ เอาเป็นว่าสัก10ลองพยายามทำสัก3งานให้ได้ไหมที่เราส่งได้เร็วกว่าปกติ แล้วเมื่อส่งได้เร็วกว่าปกติครับพยายามที่จะอธิบายและก็นำเสนอให้เป็นด้วยตรงนี้แหละครับมันจะเป็นการสร้างเวทีของตัวเราเองที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเขามาเห็นว่าเฮ้ย คนคนนี้ไม่ธรรมดาตัวคุณเองเนี่ย มีความพร้อมในตัวเองแล้วก็เรียกว่า อย่างน้อยเนี่ยมีศักยภาพแล้วก็พร้อมที่จะรับมือหากต้องได้รับความรับผิดชอบหรือการ โปรโมทในระดับที่สูงขึ้น นี่ไม่นับว่าถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของกิจการทำกิจการของตัวคุณเองอยู่นะครับ ส่งของเร็วกว่าปกติลองเข้าไปดูสิครับ ใน Marketplace ต่างๆเวลามาอ่านรีวิวเนี่ย ถ้า ผู้ขายคนไหนส่งของเร็วนะฮะรีวิวมาเลยส่งของเร็วดีมากเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเห็นไหมฮะ การทำอะไรได้เร็วกว่าที่คาดคิดหรือว่า สัญญากันเอาไว้เนี่ยมันเป็นผลดีเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มในเมื่อมูลค่าเพิ่มในงานของเราได้อย่างดีมากๆเลย แต่อีกแง่หนึ่ง การ late การส่งงาน late การส่งงานช้ากว่า ที่ commit กันไว้อันนี้ก็จะไม่สร้างผลดีให้กับเราเลยแต่อย่างใดนะครับ ข้อที่2นะครับ ให้มากกว่าที่จ่ายครับ ให้มากกว่าที่จ่ายคืออะไรครับสมมุติว่าถ้าคุณเป็น คนทำธุรกิจนะครับคุณเปิดร้านอาหารคุณเปิดร้านทำขนม คุณทำเบเกอรี่แล้วคุณให้ไส้มากกว่า คู่แข่งเนี่ย อันนี้โอเคถึงแม้ว่ามันจะทำให้ต้นทุนคุณสูงขึ้นกำไรอาจจะน้อยลงแต่ผู้บริโภคลูกค้าคุณเขาก็คิดเป็นฮะ มันก็จะแลกมาด้วยความนิยมชมชอบลูกค้าก็จะติดตามอยากจะเป็นลูกค้าของคุณมากขึ้นเพราะเขารู้สึกคุ้มในแง่เดียวกันถ้าเกิดคุณเป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัท หัวหน้าคุณบอกให้ทำงานสัก7คุณทำให้สัก10หัวหน้าบอกให้ไปทำ research เรื่องนี้มาคุณแถม research ที่รวบรวม ข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องเพิ่มมาให้อีกคุณเป็นพนักงานขายใช่ไหมครับปกติเนี่ยเพื่อนๆออกไปเยี่ยมหน้าร้านได้สัก3หน้าร้านต่อวันคุณเยี่ยมได้สัก5หน้าร้านแบบนี้เป็นต้น นี่คือให้มากกว่าที่จ่ายครับแน่นอนคุณอาจจะรู้สึกว่าโหแล้วมันจะคุ้มเหรอ คือก่อนที่คุณจะเติบโตไปสู่อยู่ในจุดที่เรียกว่า ถูกโปรโมทหรือว่ากิจการคุณใหญ่โตมากกว่าคนอื่นเนี่ย ทุกคนมันเติบโตมาด้วยการเป็นผู้ให้ก่อนทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องปรับ mindset ใหม่ก่อน ไม่ใช่เวลาที่เราจะมามองว่าคุ้มครับ มันเป็นเวลาที่เราจะต้องมองว่าเราจะให้อะไรได้อีกครับ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราให้นะครับมันไม่เสียเปล่าหรอกครับมันอาจจะไม่เห็นผลในวันนี้ครับแต่มันจะเก็บสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยแล้วเราเป็นคนที่เรียกว่ามีความสม่ำเสมอให้มากกว่าที่จ่ายให้มากกว่าที่จ่ายไปเรื่อยๆยังไงชีวิตคุณก็จะไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นแน่นอนวันใดวันหนึ่งขออย่าเลิกล้มความตั้งใจนั้นไปก่อนนะครับ เทคนิคที่3ครับ หัดบันทึกแล้วก็จดจำได้ครับ การจดจำแล้วก็บันทึกข้อมูลต่างๆนะครับจะช่วยคุณผู้ฟัง ให้สร้างมูลค่าเพิ่มในหน้าที่การงานและกิจการตัวเองได้อย่างคาดไม่ถึงเลยครับ ร้านอาหารที่จำหน้าลูกค้าได้จำได้ว่าลูกค้าคนนี้มาจะสั่งอะไร ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่เป็นลูกค้าประจำและนานๆมาทีมันก็จะแตกต่างกับร้านอาหารที่เดินเข้าไปปั๊บแล้วก็เจ้าของร้านหรือเด็กที่ร้าน ก็ไม่เคยที่จะใส่ใจทักทายหรือจดจำเมนูที่ลูกค้า คนนั้นเคยสั่งได้มันแตกต่างกันมากอยู่แล้วใช่ไหมครับ อันนี้ถ้าเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องของ Data driven เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ องค์กรที่มีระบบการจัดการฐานข้อมูลที่ดีเนี่ยมันถึงสามารถที่จะเติบโตไปได้มากกว่าองค์กรที่ไม่ได้เอาเรื่องข้อมูลมาใช้ในการจัดการ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ถ้าเป็นในเรื่องของการ ค้าขายออนไลน์นะครับ พวกกลไกต่างๆเครื่องมือต่างๆของทางออนไลน์ในการเข้าถึงเนี่ยแน่นอนการมี Data มันช่วยแต่อีกแง่หนึ่งครับผมถ้าเราไม่ไปมองไกลถึงขั้นว่าโอ้โหจะต้องเอาเครื่องมือเครื่องไม้อะไรมาใช้นะครับเอาแค่ว่าเราเป็นพนักงานคนทำงานปกติเนี่ยใครบอกอะไรมา ถ้าไม่จดไว้ทั้งหมดเราก็จำได้เนี่ยนะครับ มันจะสร้างความแตกต่างให้กับ เรียกว่าคุณผู้ฟังเองกับเพื่อนร่วมงานอย่างมหาศาลเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยนะครับ ถ้าเป็นคนจำไม่เก่งขอให้จดเก่งแล้วกันและการจดเนี่ยมันเป็นลักษณะนิสัยที่ดีครับ ทุกครั้งเวลาเข้าประชุมทุกครั้งที่ไปคุยกับหัวหน้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาบอกอะไรมาเนี่ยจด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 ไว้ตลอด ช่วยได้เยอะมากครับผมสมัยทำงานเนี่ยผมมีสมุดจดเนี่ยผมใช้สมุดจด เรียกว่าเต็มทุกประมาณสัก 3-4 เดือนเต็มเล่มหนึ่งแล้ว แล้วก็มีประโยชน์กับผมมากเพราะว่า ต้องบอกว่าการจดนะครับเป็นกรรมวิธีที่ช่วยให้เราจำได้ดีมากๆวิธีหนึ่งเลย ไอ้การที่เราคิดว่าเราโฟกัสแล้วเราพยายามจำเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผมว่าลำบากครับมันจำได้ไม่หมดแต่จดเอาไว้เนี่ยมือเราที่ขยับเนี่ยมันจะทำตาเราก็มองเห็นหัวมันก็จะจำได้มากขึ้นด้วยแล้วเมื่อเวลาที่ลืมกลับมาเปิดดูข้อมูลต่างๆก็ยังอยู่ณตรงที่เราจดเอาไว้ตรงนั้นแหละนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ เป็นคนที่หมั่นคาดการณ์ล่วงหน้ายกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ เลขาหรือผู้ช่วยนะครับที่คาดการณ์ล่วงหน้าได้ว่าเจ้านายกำลังจะต้องการอะไร จะต่างกับเรียกว่าการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานจะต่างกับคนที่ทำเฉพาะตามสั่งอย่างมหาศาลเลย เลขาที่รู้ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นายจะต้องไปประชุมที่ไหนก็เตรียมบอกคนขับรถนะฮะ โทรแจ้งนายก่อนว่าอย่าลืมต้องแต่งตัวแบบไหนต้องเตรียมอะไรไปบ้างไปเจอกับใครนะครับเพราะว่ารู้ว่าเจ้านายตัวเองไม่ค่อยจะเช็คตารางก่อนแบบนี้เป็นต้นรับประกันได้ว่าความรู้สึกใส่ใจความรู้สึก ความสามารถในการคาดการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเป็นความสามารถที่หายากและคนปกติทั่วไปต้องการมากๆที่สุดความสามารถหนึ่งเลยครับ แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำได้ถ้าไปใน4ข้อที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับข้อนี้ทำยากที่สุดแต่ถ้าทำได้ คุณจะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานได้เร็วที่สุดด้วยแต่การคาดการณ์นั้นไม่ใช่การคาดเดาโดยไม่มีพื้นฐานแล้วก็ไม่มีสมมติฐานนะครับมันต้องเกิดจากการที่คุณรู้จักหน้าที่การงานรู้จักบุคคลรอบตัวรู้จักสถานการณ์ที่คุณกำลังรับมือเป็นอย่างดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวจนทำให้คุณสามารถที่จะคาดการณ์แล้วก็จัดการทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเวลาบุคลากรนะครับหรือการประสานงานเอาไว้ล่วงหน้าไว้เพื่อให้คนที่ต้องทำงานร่วมกับคุณเนี่ยได้ประโยชน์จากการคาดการณ์ของคุณตรงนั้น ก็4เทคนิคนี้นะครับลองดูว่าคุณผู้ฟังจะเอาไปปรับใช้กับส่วนงานไหนหรือกิจการไหนของคุณผู้ฟังที่กำลังทำอยู่ตอนนี้เพราะผมเชื่อว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มในหน้าที่การงานแล้วก็ยิ่งถ้าคุณเป็นคนทำธุรกิจนะครับ ไม่ใช่ตัวเลือกแล้วครับแต่มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องทำมันอย่างน้อยทำมันให้ดีในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ทำเลย เพราะว่าผมเชื่อว่าก็คงไม่มีใครที่อยากจะอยู่ในจุดถ้าสมมุติคุณเป็นคนทำงานใช่ไหมครับก็คงไม่อยากจะอยู่ในจุดเดิมซ้ำๆเป็นเวลายาวนาน เมื่อเวลาผ่านไปแล้วบอกว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนๆเนี่ยเขาได้รับการโปรโมทแต่ทำไมเราอยู่ในจุดเดิมหรือธุรกิจของคุณก็ไม่ได้เติบโตมากนักก็แน่นอนคุณก็คงอยากจะให้ธุรกิจของคุณมันต้องเติบโตมียอดขายสูงๆมีฐานลูกค้าที่มันกว้างขึ้น มันเริ่มจากตรงนี้แหละครับ เริ่มจากการรู้จักที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มทั้งในงานของตัวเองแล้วก็ในกิจการของตัวเอง และการทำพวกนี้มันเหมือนผมอยากให้มองว่ามันไม่ใช่การลงทุนเปรี้ยงเดียวและได้ผลตอบแทนนะครับแต่มันเป็นเหมือนการหยอดกระปุกทำทุกวันทีละนิดทีละนิดเก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ วันหนึ่งเนี่ยมันจะออกดอกออกผลมาตอบแทนคุณผู้ฟังเองแล้วคุณผู้ฟังก็จะขอบคุณตนเองที่วันนี้เราเริ่มหยอดกระปุกแบบนี้เอาไว้ อย่าไปรอจนถึงวันที่เพื่อนๆเขาเจริญเติบโตในหน้าที่การงานไปแล้วเราเพิ่งมาเริ่มทำเพราะมันจะลำบากมากเลยครับ เมื่อบางสิ่งบางอย่างมันติดเป็นนิสัยแล้วเนี่ย แก้ลำบากนะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ประโยชน์นะครับจากมุมมองในการสร้างมูลค่าเพิ่มใน งานใน EP นี้ที่ผมเอามาเล่าให้ฟัง แล้วก็หวังว่าการหยอดกระปุกเหล่านี้วันหนึ่งจะตอบแทนคุณผู้ฟัง อย่างที่คุณผู้ฟังรู้สึกขอบคุณตัวเอง ที่ได้เริ่มทำมัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี